สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เปิดแผนประทุษกรรมพระวัดไร่ขิง ไขขบวนการยักยอกเงินวัดกว่า สามร้อย ล้านบาท สู่เครือข่ายพนันกาแล็กซี่นายวันวัน ไบรท์ทีวีจะพาคุณไปสู่เบื้องหลังคดีฉาวงการสงฆ์ที่มีเงินกว่าหลายร้อยล้านบาท หายเข้าระบบเว็บพนันออนไลน์ ผ่านขบวนการซับซ้อนที่กินเวลาหลายปี และผู้ต้องหาคือพระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าคณะภาค จุดเริ่มต้นของคำถามเงินวัดหายไปไหน วัดไร่ขิงพระอารามหลวงชื่อดังประจำจังหวัดนครปฐม เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนา และศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ แต่จุดเปลี่ยนเริ่มต้นขึ้น เมื่อมีการร้องเรียนจากญาติโยมและคนใกล้ชิด เงินบริจาคหลายก้อนหายไปอย่างไร้ร่องรอย รายรับจากกิจกรรมของวัด รายได้จากร้านค้าภายในวัด และยอดเงินบริจาคจำนวนมาก กลับไม่มีหลักฐานการนำไปใช้ในทางศาสนา เรื่องเงียบอยู่พักใหญ่จนกระทั่งตำรวจกองปราบเข้ามาสืบสวนแบบไม่เปิดเผย ส่งเจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้าไปในวัดเป็นเวลานานถึง แปด เดือน จากการสืบสวนเชิงลึกพบว่าพระธรรมวชิรานุวัตรหรือเจ้าขุนแย้ม มีพฤติกรรมสั่งให้กรรมการวัดหลายคนโอนเงินออกจากบัญชีของวัด โดยอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาแต่แท้จริงแล้วเงินจำนวนดังกล่าวกลับเข้าสู่บัญชีส่วนตัวของพระรูปนี้โดยตรง หลังจากนั้นเงินถูกถ่ายโอนไปยังหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งภายหลังพบว่าเป็นนายหน้าที่มีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันชื่อ Galaxy ไนน์ วัน วัน โดยเธอเป็นผู้เปิดบัญชีรับเงิน และจัดการโอนต่อเข้าสู่เว็บไซต์พนันแบบซับซ้อน เพื่อไม่ให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ง่าย ตำรวจพบหลักฐานชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการโอนเงินจากบัญชีพระเข้าสู่บัญชีของหญิงสาวดังกล่าว รวมแล้วกว่า สามร้อย ล้านบาท และยังพบธุรกรรมที่เกี่ยวข้อง รวมกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินเพิ่มเติม หญิงสาวคนดังกล่าวเคยถูกจับกุมมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคดีฟอกเงินจากเว็บพนัน และกำลังอยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นศาลแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ขยายผลก็พบว่าเธอยังเคลื่อนไหวในเครือข่าย และกลับมาเชื่อมโยงกับคดีนี้อีกครั้ง เมื่อหลักฐานแน่นหนาพระธรรมวชิรานุวัตรจึงตัดสินใจเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยมีทนายความและพระติดตามร่วมด้วย แม้พระรูปนี้จะยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ใจ และพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ แต่กระแสสังคมเริ่มตั้งคำถาม ถึงบทบาทความรับผิดชอบ ทั้งในฐานะเจ้าอาวาสวัดระดับพระอารามหลวง และในฐานะเจ้าคณะภาค สิบสี่ ผู้ดูแลวัดนับร้อยในภาคกลาง เหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่บัญชีเงินวัด แต่ทำให้ศรัทธาของชาวพุทธทั่วประเทศสั่นคลอนอย่างรุนแรง วัดไร่ขิงไม่ใช่วัดเล็กๆ แต่เป็นสถานที่ที่เคยมีผู้คนแน่นขนาดทุกวันพระใหญ่ มีการบริจาคอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในพื้นที่ การถูกเปิดโปงว่าเงินบริจาคที่ศรัทธาเต็มเปี่ยมกลับไหลเข้าสู่เว็บพนันออนไลน์ ทำให้ประชาชนจำนวนมากรู้สึกถูกหักหลัง และไม่แน่ใจว่าเชื่อถือระบบดูแลเงินของวัดไทยได้อีกหรือไม่ ตำรวจยืนยันว่าจะมีการขยายผลไปยังกรรมการวัดและบุคคลอื่นในเครือข่ายที่มีส่วนรู้เห็น ขณะเดียวกันสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และพระมหาเถรสมาคม ยังไม่ออกมาตรการหรือแถลงการชัดเจนเกี่ยวกับบทลงโทษทางธรรม สังคมกำลังรอฟังคำตอบว่าเมื่อพระผู้ใหญ่ทำผิดร้ายแรง ระบบจะกล้าจัดการหรือไม่ และจะยุติวงจรฟอกเงินผ่านวัดไทยได้จริงหรือ